สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายอยู่เมืองไทยส่งกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ นี่ อากาศครึ้มๆวันนี้ มื้อนี้น้ำขึ้นเด้น้ำขึ้นมา แม่นดอกบ้านติดทะเล มาเฮ็ดงานพี่น้องยังบ่เลิกงานเลยเนี่ย พักพัก พักยี่สิบนาที มาถ่ายคลิปงามๆให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะ ที่เข้ามากดติดตามให้ตี๋มายด์นอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ ดีใจหลายๆ สองร้อยเจ็ดสิบกว่าแล้ว <laughs> จั่งใดก็ฝากช่องนี้เด้อจ้ะ แล้วก็ขอบคุณคุณกีหลายๆเด้อจ้า น้องกีดนะคะ อ่า นี่น้ำมันขึ้นเนาะ น้ำขึ้นนิดนึง บรรยากาศครึ้มๆ ฝนจิตกนะ โอ้ เมฆสวยขนาดพี่น้อง ส่งกำลังใจให้คนไทยทุกคนเนาะ อืม ลูกคุณ อันนี้ก็หม้องเฮ็ดงานข้อยนี้ข้อยยังเฮ็ดงานบ่แล้วเทื่อเด้พี่น้อง เฮ็ดงานยังบ่แล้วต้องขึ้นไปเฮ็ดต่ออีกจ้ะ อยู่นี่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วก็สิไปต่ออยู่อนุบาลเนาะ อืม เฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ ทะเลอากาศมันดีอะ อากาศดีเย็นๆ ลมก็แรงจักหน่อย <laughs> ลมแรงจักนิดนึง อันนั้นฝั่งพู้นน่าจะเป็นเกาะนะ เป็น เป็นเกาะได้ไหนบ่ เกาะ มัน มันจะมีบ้านคนนำเดะ อาจจะนั่งเรือไปค่ะเนาะ อันนี้ลมสิ ลม ลมแรงอยู่เดะจ้ะ ลมแรง แดดก็บ่ค่อยมี มันเป็นครึ้มๆนะจ้ะ ครึ้มๆนิดนึงนะคะ อันนี้บรรยากาศนี่ก็จะเป็นเขาเนาะ เป็นเขา เป็นเขา อากาศดีตื่นขึ้นมาเนี่ย โอ้ เนาะ อืม นี่ก็จะเป็นเกาะ เป็นเกาะนะจ๊ะ เป็นเกาะ เดี๋ยวค่อยจะขึ้นไปก่อน แล้วตกลงมาตายอีกแล้วพี่น้อง <laughs> อืม เป็นเกาะเนาะค่ะเนาะ เป็นที่ทำงานเนาะค่ะ ต้อง ต้องรอให้ อ่า พนักงานที่อยู่ออฟฟิศออกจากเบิดก่อนถึงจะได้เข้าไปทำความสะอาดได้เนาะจ้ะ ตี๋มาเฮ็ด เฮ็ดงานทำความสะอาดเนาะจ้ะ อยู่นี่เลือกงานบ่ได้นะจ้ะ บางคนก็เฮ็ดงานโรงบาล ทำความสะอาด เป็นพนักงานทำความสะอาดอยู่โรงบาลก็มีนะคะ คนไทยเนาะ หรือว่าจะเป็นดูแลคนแก่จั่งซี้แล้วแต่นะคะ อยู่นี่เลือกงานบ่ได้ ทุก ทุกงานเป็นเงินเบิดจ้ะ เงินทั้งนั้นพี่น้องไม่เลือกงาน ตี๋มาก็จะมาทำงาน ทำงานประจำก็คือทำความสะอาดนะคะ ออฟฟิศแล้วก็โรงเรียนอนุบาลจั่งซี้ เสาร์อาทิตย์นี่เฮ็ดงานพิเศษก็คือขายอาหารนะจ๊ะเนาะ ขายอาหาร อันนี้นะคะบรรยากาศ เราก็เก็บหอมรอมริบไปเนาะจ้ะเนาะ เก็บหอมรอมริบไปทุกงานเป็นเงินเงินคืองานนะคะ อืม นะคะ เจ้าเห็นมอเตอร์ไซค์ข่อยบ่มอเตอร์ไซค์ข่อยเด้อั่นข่อยขับมอเตอร์ไซค์มาพี่น้อง อันนี้เขาเจ้ายังบ่ลงจากออฟฟิศเนาะค่ะ ตี๋มายสิเข้าสิขึ้นไปเฮ็ดประมาณ น่าจะสี่โมงตอนนี้ตอนนี้จักโมงตอนนี้บ่ายสาม ตอนนี้บ่ายสามสิบนาทีเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศเนาะค่ะ เป็นแบบนี้ สะอาด เมืองเขามันสะอาดจ้ะ แต่แต่เมืองที่ตี๋มาอยู่นี่จะเป็น เป็นเมืองเล็กๆก็บ่เล็กดอกค่ะ หนึ่งสองสาม เป็นเมืองเล็กๆก็สิมีเขา มีภูเขาแบบนี้ล่ะจ้ะมีภูเขาแล้วก็ขับรถมาเฮ็ดงานอีกอ่าอีกไอ้อีกคล้ายๆกับเป็นหมู่บ้านหนึ่งอะเนาะ ประมาณสิบนาทีเนาะค่ะเนาะสิบหรือ บ่บ่สิบนาทีขับขับมอเตอร์ไซค์มาประมาณครึ่งชั่วโมง ไปกลับอะชั่วโมงหนึ่งอะ <laughs> ไปกลับประมาณสองชั่วโมงบ่แม่นชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงจ้ะ บรรยากาศก็สิเป็นแบบนี้เนาะ สวยบรรยากาศดีมีแต่เขาแต่ป่า โอเคเนาะค่ะเนาะ